ช่วยอำนวยความสะดวกให้ อันนี้เดี๋ยวก็กรุณาสอบถามกับกระทรวงมหาดไทยอีกครั้งหนึ่ง เรื่องสุดท้ายที่จะกลับเรียนให้ทราบคือรัฐบาลได้พิจารณามาโดยตลอดนะครับ เรื่องการประกาศพรบฉุกเฉิน ตามตามพรบที่ ตามกฎหมายนะครับ ที่กำหนดไว้แล้วตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเอาพรกฉบับนั้นมาประกาศ ซึ่งผมจะประกาศใช้ในวันมะรืนนี้นะครับ วันนี้ได้หารือในมาตรการอื่นๆที่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดระเบียบในเรื่องการทำงาน คือการยกระดับศูนย์โควิดของเราเป็นศูนย์ ฉุกเฉินนะครับศูนย์การฉุกเฉินในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิดนี้นะครับ เรียกว่าสอชโควิดนั่นแหละง่ายๆ ซึ่งข้างล่างก็จะมีคณะทำงานนะข้างล่างสอบประสานกัน โดยมีปลัดกระทรวงของแต่ละภารกิจนั้นเป็นผู้รับผิดชอบนะครับเป็นหัวหน้าส่วนงานรับผิดชอบ ซึ่งจะติดตามมาตรการที่ประกาศไปแล้วเดิมนะอาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก็ว่ากันไป ในส่วนที่สองเขาก็จะเสริมมาตรการของเขาขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อให้สชโดยผมเป็นคนอนุมัตินะครับ เพราะว่าอำนาจต่างๆทั้งหมด สามสิบแปด กฎหมายทั้งหมดจะมาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ ของทุกกระทรวงเพื่อให้เกิดการบริการอย่างแท้จริง ในการหางานตรงนี้เพราะฉะนั้นการทำงานตั้งแต่วันมะรืนนี้เช้าก็จะเป็นการประชุม ทุกเช้าเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ โดยนำหัวหน้าส่วนบริการทั้งหมดนะมาเสนอมารายงานการให้ทราบ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะประกาศออกไปนะครับ เป็นข้อกำหนดที่จะเพิ่มเติม ส่วนข้อกำหนดนั้นผมกราบเรียนว่าเมื่อมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในตรงนั้นสาระสำคัญที่สุดก็คือการจัดตั้งการทำงานผู้รับผิดชอบ ต่อไปเรื่องของการจัดภายในศูนย์นะครับว่า ว่าจะทำงานกันอย่างไรนะครับ แล้วประเด็นสำคัญก็คือข้อกำหนดนะครับ ข้อกำหนดนั้นอย่างที่ทุกคนก็ ก็อยากจะทราบว่ามีอะไรบ้าง ผมก็อยากจะกราบเรียนว่าข้อกำหนดนั้นเราสามารถออกได้ตลอดเวลานะออกได้ทุกวันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นระยะที่หนึ่งที่จะประกาศในวันที่วันมะรืนนี้เนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆ ก็อาจจะเป็นในขั้นของความร่วมมือขอความร่วมมือมีบังคับบ้างอะไรบ้าง แต่ในส่วนที่ว่าจะปิดจะเปิดอะไรต่างๆนั้น มันเป็นมาตรการระยะต่อไปที่อาจจะเข้มข้นขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน แต่เป็นสถานการณ์ที่มีความจำเป็นต่อสุขภาพของประชาชนโดยรวมนะครับ รัฐบาล ได้มี ความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการที่ดูแลสุขภาพของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ขอมือแล้วกันนะในในประเด็นต่างๆ ที่เราออกข้อกำหนดไปแล้วเนี่ย ขอให้ให้ร่วมมือด้วยโดยเฉพาะยิ่งการขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเดินทางกลับภูมิลำเนา นะหากต้องกลับเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเจอมาตรการต่างๆนะของการคัดกรองการตรวจสอบระหว่างทางต่างๆอีกมากมาย ซึ่งจะเป็น barrier สำคัญในตอนนี้นะครับ เช่นที่เราทำมาโดยตลอดเกี่ยวกับมาตรการรองรับคนต่างประเทศขณะนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เวลาประชาชนในการปรับตัวไปด้วยขณะเดียวกันเราเน้นความสำคัญในเรื่องของการ กักตัวที่บ้านนะครับกักตัวในพื้นที่ และถ้ามีความจำเป็นเราก็มีสถานที่ กักตัวของรัฐเพิ่มเติมขึ้นในกรณีที่มีการแพร่ระบาดและมีการตรวจสอบพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับเราก็จำเป็นต้องหามาตรการอื่นๆมารองรับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล สนาม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กักตัวขนาดใหญ่นะครับหลายๆเป็นร้อยเป็นพันนะโรงพยาบาลต่างๆในส่วนของเวชภัณฑ์ต่างๆวันนี้ก็จะต้องจัดหาให้เพียงพอนะครับวันนี้มีการช่วยเหลือจากต่างประเทศเข้ามาแต่ก็จำนวนยังไม่ค่อยเพียงพอกับสิ่งที่เราต้องการในขณะนี้ก็จะมีการจัดหาจัดซื้อเพิ่มเติมประเด็นก็คือว่าจะซื้อจากที่ไหน ในเมื่อทุกประเทศก็จะมีความต้องการในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากอยู่ในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการหารือกันในแต่ละวันของการประชุมสอฉนะครับอันนี้ขอทุกคนอย่าตื่นตระหนกแล้วกันนะวันนี้ถ้าตื่นตระหนกมันก็คือปัญหานั่นแหละนะเพราะนั้นเราก็ต้องฟังรัฐบาลเพราะนั้นการให้ข่าวข้อมูลนี้จะมีอยู่สองช่องทางด้วยกัน อันที่หนึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีการให้ข้อมูล ทั้งวันนะครับในโซเชียลสื่อโซเชียลต่างๆ ทวิตเตอร์ อะไรต่างๆก็แล้วแต่เพราะว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย จะมีศูนย์ ปฏิบัติการต่างๆไม่ว่าจะเป็นของสาธารณสุข นะครับไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงคมนาคมกระทรวงการต่างประเทศอะไรก็ไปแถลงนะตั้งทั้งวันนะ เพราะนั้นก็จะมีช่องทางให้ทุกคนสอบถามโทรศัพท์ถาม นะให้ตรงกับเวลาดังกล่าวและในส่วนของวาระสรุปนั้นก็เป็นเรื่องของ โฆษกหรือส่วนประชาสัมพันธ์ของสชจะสรุปประเด็นสำคัญในแต่ละวันให้ท่านทราบนะครับก็ขอให้รับฟังช่องทางของรัฐบาลเป็นหลักนะครับ ในส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือรัฐบาลในเมื่อประกาศพรกฉุกเฉินไปแล้วเนี่ยขอให้ทุกคนระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียล การให้ข่าวสารข้อมูลบิดเบือนเพราะเดิมเราใช้กฎหมายปกติอยู่เพราะฉะนั้นกฎหมายนี้จะแต่งตั้งเจ้าพนักงานทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นเจ้าพนักงานทั้งพลเรือนตำรวจทหาร แต่การจัดจัดตั้งด่านตรวจจุดสกัดกำลังเตรียมความพร้อมต่างๆในการช่วยเหลือส่วนราชการต่างๆในการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเจอกับการตั้งด่านตรวจจุดสกัดต่างๆเหล่านี้ นะแล้วก็ค่อยๆปรับมาตรการต่างๆเข้มงวดขึ้นถ้ายัง ไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้เราก็ต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องปิดล็อกต่างๆทั้งหมด อันนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วกันนะครับอันนี้ผมเรียนขั้นต้นให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวอยากให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการของรัฐบาล ระยะที่สองนะก็จะให้ทวนระยะที่หนึ่งไปด้วยให้อะไรไปแล้วบ้างนะหลายคนที่ยังเข้าไม่ถึง ท่านก็ต้องไปติดต่อที่โรงพยาบาล ที่จุดที่ ธนาคารของรัฐนะครับจะให้ข้อมูลต่างๆมีช่องทาง one stop service อะไรของท่านที่จะได้รู้ว่าเอ๊ะท่านจะได้เงินอย่างไรวันนี้มีเงินทั้งจ่ายตรงเข้าตัวประชาชนด้วยนะครับในเวลาช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะครับ แล้วก็มีเงินของในส่วนของประกันสังคมอีกส่วนหนึ่งในส่วนของคนที่อยู่ในระบบวันนี้คนนอกระบบก็จะได้ด้วย นะครับไม่งั้นเดิมมันจะได้เฉพาะคนในระบบนะอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าเราก็คำนึงถึง ประชาชนทุกทุกกลุ่มนะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับฝากไว้กับสื่อด้วยนะครับและผู้ที่ ใช้โซเชียลในทางที่บิดเบือนต่างๆท่านจะต้องรับการตรวจสอบนะครับทั้งสิ้น จากเจ้าที่ของรัฐซึ่งทุกคนมี อำนาจในทางคดีอาญาด้วยนะครับในขณะนี้ สามารถจับกุมดำเนินคดีได้ไม่ว่าจะกักตุนสินค้าไม่ว่าจะอะไรต่างก็แล้วแต่หรือการขึ้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเหล่านี้นะครับจะมีความเข้มงวดขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็ขอเตือนไว้ด้วยนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนผมเข้าใจว่าทุกคนรักประเทศหมดนั่นแหละนะแต่เราต้องรักโดยวิธีการที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับแล้วก็เชื่อมั่นใน